ภาคทุกท่านได้ออกมายืนอยู่ด้านหน้าค่ะ ขอเชิญท่านภาคสรุดา
นะครับ
ท่านภาคดารณี ท่านภาครัชพล ภาคอัศรินนะคะ ภาควิโรจน์ภาคศักดิ์สุรพัฒน์นะคะ ภาคนัฐกิจและดิฉันนะคะ
เราก็จะมาทำพิธีลุ้นเป้าหมายพร้อมกัน เรามาลุ้นเรามาลุ้น เฮ้เชี่ยวไปแล้วเป้าหมายฝ่าย 12 ของเรา 73,392,000 บาท
อาจารย์คะแล้วตอนนี้เรามา12 Go Together ด้วยการซ้อนมือนะคะ ตามที่ภาพที่เราได้เป็นโลโก้ไว้ในนี้นะคะ เราจะได้ถ่ายภาพนี้ร่วมกันค่ะ
ตัว
พี่น้องชาวราชบุรีครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณหัวใจทุกดวง กับผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ที่ทำให้ ทีมงานของเรานั้น ได้ผ่านพ้น กับเป้าหมายนะครับเกิน 100% ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่าน กับความศรัทธา ในอาชีพของเรา ศรัทธาต่อตัวเอง รักทีมงาน ศรัทธาบริษัทไทยประกันชีวิตอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ขอขอบคุณในความกล้าหาญ ที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนานาในปีที่ผ่านมาไปได้ หัวใจศรัทธากล้าหาญจะอยู่ใน ดวงใจของเราทุกดวง ของฝ่าย 12 73 ล้านบาทนั้น ผมและทีมงานทุกท่านมั่นใจเหลือเกินว่า ง่ายนิดเดียว 73 ล้านบาทด้วยหัวใจ แรงศรัทธาและความกล้าหาญเราจะผ่านพ้นไปได้ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ กับ คณะทำงาน ทีมงานผู้การภาควิโรจน์ ขอขอบคุณท่านพิธีกร ผู้การภาคนัฐกิจใจเย็น ขอบพระคุณ presentation สวยๆนะครับจากภาคบัญชัยจำเติม ขอบคุณอาหารเบรกนะครับและอาหารกลางวันจากทีมงานผู้การภาครัชพลกรสิริ ขอบคุณน้องตั๊กนะครับวันนี้ที่ได้ ทำหน้าที่อันดีเยี่ยม ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่มีแรงศรัทธา มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวและมีความกล้าหาญที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคไปได้73 ล้านบาทนั้นเป็นไปได้และง่ายนิดเดียว ขอให้เป็นเสียงดังนะครับสัก3 ครั้งเพื่อตอกย้ำความสำเร็จล่วงหน้าว่า73 ล้านบาทนั้นเราทำได้ง่ายนิดเดียว73 ล้านบาท 73 ล้านบาท 73 ล้านบาท ขอท่านประสบความสำเร็จครับ
นะครับ เดี๋ยวนะ เราจะมาถ่ายรูปเป้าหมายด้วยกันแต่ก่อนที่เราจะมาถ่ายรูปเป้าหมายด้วยกันนั้นนะครับพอดีว่า ขอแทรกฝ่ายสักเล็กน้อยพอดีว่าคุณชัยยนต์คนร้อนตังนี่เขามีปัญหากับภาคใหม่เล็กน้อยขอเรียนเชิญภาคนกด้านหน้าเลยครับคุณชัยยนต์คนร้อนตังของเรามีของที่ระลึกมอบแสดงความยินดีอันเนื่องมาจากภาคนกของเราได้ เติบโตเป็นผู้จัดการภาค
ก็จริงๆแล้วยินดีเลยนะครับสำหรับน้องนกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันทางไลน์นะครับ ภาคนกต้องเรียกภาคนกก็สินะครับภาคเองก็จะคุยกันทางไลน์นะครับ ในเรื่องของปัญหานะครับ หรือว่าอยากจะทราบอะไรเกี่ยวกับที่อาจจะภาคอาจจะทราบไม่หมดนะครับ หรือผมอาจจะทราบมาบ้างนะครับ ก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ วันนี้ก็ยินดีกับภาคนกนะครับที่ได้เป็นผู้จัดการภาคดังที่ตั้งใจไว้นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารศูนย์ก็ดีใจนะครับ ดีใจเป็น พูดออกเหมือนกันนะแทนตัวเองด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็นะครับ ดีใจกับภาคนกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มอบสิ่งดีๆให้นะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วย นะครับนี่ คุณชยนต์นอกจากจะมีคุณชยนต์ร้อนตังแล้วก็ยังมีจี๊ใสด้วยที่จะมีช่อดอกไม้แสดงความยินดี จี๊ใสใช่ไหม จี๊สวยเหรอแล้วใครจี๊ใสอ่ะ โอ้กูคนเดียวกันแล้วพูดเหมือนผิด
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักที่สุดนะคะที่เขากำลังกระซิบบอกให้น้องขึ้นมาไวๆ ค่ะแล้วค่ะต่อไปนะคะวันนี้ทีมงานขอบคุณภาคนกเดี๋ยวภาคนกรอบกลางคืนนะคะทำให้น้ำตาตกเลยนะและเรามาถึงจุดไฮไลท์ของงานเลยนะคะเราจะเห็นว่ามีหลายคนถามว่า 12 Go Together แปลว่าอะไรแต่ว่าวันนี้มีตัวอักษรครบหรือยังคะ ขอเชิญน้องๆได้เดินขึ้นมาด้านหน้าเพราะว่าหน้าน้องลายค่ะ
หาหน้าน้องลายอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ลายบอกหน้าลาย
อ๋อ หน้าลาย
โอเค
อ๋อ
ฝ่ายจะอยู่ตรงไหนคะเลข 12 เนี่ยฝ่ายสามารถเข้าไปอยู่ได้ในทุกที่ไหมคะ ทีมงานอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะคะเราจะถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ บางตัวทีค่ะฝ่ายคะบางตัวทีค่ะ
ตัวทีก็ขยับมาให้ดังดังบังตัวทีไปด้วยนะบังตัวทีตัวทีขยับมาลูกเอ้ยอย่าให้บังตัวที
แล้วเดี๋ยวพวกเรานะคะท่านใดที่จะถ่ายภาพกับเดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวขอฟอนต์นี้ก่อนใครจะหาวถอนรากถอนโคนหาวไว้เรียบร้อยคุณที่อายุน้อยที่สุดนะคะขยับเข้ามานิดหนึ่งค่ะตัวอีเราหลบไปนิดหนึ่งนะคะโอเค Go Together นะคะฝ่าย 12 ปีนี้เราจะมีมอตโต้ที่ทำให้เราได้กระฉับกระเฉงกันมากยิ่งขึ้นนะคะและอันดับต่อไปจะขออนุญาตถ่าย